และในที่สุดคุณพ่อของตัวลูกในภพชาตินั้นก็เลย เริ่มหันหน้าก็หาสิ่งที่ตัวท่านคิดว่า จะสามารถช่วยทำให้ท่านลืมความกลัดกลุ้มใจ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทุกข์เหล่านี้ได้ ซึ่งสิ่งที่ว่านั้นก็คือสุรานั่นเอง แต่ไม่ว่าตัวท่านในภพชาตินั้น จะดื่มสุราให้เมาไม้สักเท่าไรก็ตาม สุราเหล่านั้นมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ตัวท่านคลายจากความทุกข์ และความไม่สบายใจลงไปได้เลย แต่ถึงกระนั้นตัวท่านก็ยังคงดื่มสุราต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง คือ ดื่มไปจนเมาไม้แล้วก็หลับไป พอรู้สึกตัวถึงขึ้นตัวท่านก็จะดื่มน้ำเมาเหล่านั้นต่อไปอีกนั่นเองนี่นะจ๊ะ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย บิดามารดาและหมู่ญาติ รวมถึงพวกข้าทาสบริวารท่านในภพชาตินั้น จึงรู้สึกเป็นห่วงคุณพ่อตัวลูกเป็นอย่างมากกัน ทุกคนเลย โอ้นี่เราฟังโคราชสักหน่อยนะเนาะ <laughs> และในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองข่าวการ ประหารหมู่ตัดหัวเสียบประจานพวกทาสที่น่าสงสาร และเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เกิดที่บ้านพักตากอากาศหลังนั้น ก็ได้แพร่สะพัดไปในหมู่ของพวกชนชั้นสูงและพวกชนชั้นล่าง หรือพวกทาส ซึ่งก็ส่งผลทำให้เกิดกระแสการต่อต้าน และเรียกร้องความเป็นธรรมจากพวกชนชั้นล่าง หรือพวกทาสอย่างหนัก โดยพวกทาสบางกลุ่มที่ทนต่อการความกดขี่ข่มเหงของพวกชนชั้นสูง ผู้เป็นนายตัวเองไม่ไหว พวกทาสเหล่านั้นก็จะแอบหลบหนีเข้าไปอยู่รวมกันกับกลุ่มพวกโจรป่า หรืออดีตพวกทาสที่ปลดแอกตัวเองแล้วเข้าไปอยู่ในป่าในเขา ซึ่งทางการก็พยายามที่จะจับตัวพวกทาสและพวกโจรป่าเหล่านี้มาลงโทษให้ได้ แต่สุดท้ายท้ายสุดทางการก็ไม่สามารถที่จะจับกุม ตัวพวกทาสและพวกโจรป่าเหล่านี้ออกมาลงโทษได้เลย ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้พวกโจรป่า หรืออดีตพวกทาสที่ปลดแอกตัวเองได้มีกำลังพลที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น จนกลายเป็นกองทัพโจรป่า ขนาดใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวนั่นเอง ดังนั้นไม่ว่าทางการจะส่งกองกำลังทหารออกไปปราบ และจัดการกับพวกโจรป่าสักเท่าไรก็ตาม แต่สิ่งที่ทางการได้รับกลับมาคือความพ่ายแพ้แบบไม่เป็นท่าทุกครั้งไปเนี่ย จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่สถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นัก พวกข้าทาสที่อยู่ในเรือนของบิดามารดาคุณพ่อของลูกในภพชาตินั้น ก็ได้นำข่าวสำคัญและเร่งด่วนมาแจ้งให้ท่านทั้งสองได้ทราบว่า ขณะนี้พวกโจรป่า หรืออดีตพวกทาสที่ปลดแอกตัวเองจากชนชั้นสูง กำลังเตรียมการจะยกกองทัพเข้ามาบุกปล้น และยึดเมืองหลวงแห่งนี้แล้ว อีกทั้งพวกทาสที่กดขี่ข่มเหงในเมืองหลวงแห่งนี้ ก็กำลังจะก่อการจลาจลขึ้นอีกด้วย แต่นั้นเพื่อความปลอดภัยของพวกท่านและทุกคนในครอบครัว พวกท่านจะต้องรีบอพยพหนีไปอยู่ที่แคว้นอื่นโดยด่วน ส่วนว่าทันทีที่บิดามารดาคุณพ่อของลูกในภพชาตินั้น ได้ทราบข่าวสำคัญจากพวกทาสผู้จงรักภักดีเช่นนี้แล้ว พวกท่านจะตัดสินใจทำอะไรต่อไป และคุณพ่อของตัวลูกในภพชาตินั้น จะสามารถฟื้นฟูสภาพจิตใจของตัวท่านเองได้หรือไม่อย่างไรนั้น เราก็คงจะต้องอดใจมารอรับฟังกันต่อ ในตอนต่อไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ธรรมะอิส กู
โจรจะมายึดเมืองแล้ว
เก่งๆเนาะ เมื่อ บิดามารดาของคุณพ่อของลูกในภพชาตินั้น ตามทันไหมจ๊ะประโยค ได้ทราบข่าวจากพวกทาส ที่จงรักภักดีเช่นนั้นแล้ว พวกท่านยังรีบพาคุณพ่อของลูกและทุกคนในครอบครัว รวมถึงทรัพย์สินเงินทองต่างๆอพยพลี้ภัยไปอยู่ที่แคว้นอื่นในทันที และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันเมืองหลวงแห่งนั้น ก็ได้เกิดเหตุจลาจลขึ้นอย่างรุนแรง ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ พวกโจรป่าหรืออดีตพวกทาสที่ปลดแอกตัวเองจากพวกชนชั้นสูง แต่ยกกองกำลังทั้งหมดบุกเข้ามาปล้นฆ่าชิงทรัพย์และวางเพลิง ตามจุดยุทธศาสตร์ต่างๆภายในเมืองหลวง และในขณะเดียวกันพวกทาสที่ถูกกดขี่ข่มเหงในเมืองหลวงแห่งนี้ ก็ได้ก่อการจลาจลขึ้นมาพร้อมๆกันอีกด้วย และจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เองจึงทำให้ มีพวกชนชั้นสูงที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงแห่งนี้ ถูกฆ่าตายไปเป็นจำนวนมาก นี่เป็นสเก็ตข่าวสั้นนั้นปรโลกนะจ๊ะ เดี๋ยวนักเรียนใหม่ตามไม่ทัน นั่นก็ครูผู้ใหญ่กำลังอ่านเรื่องละครเลยนะ ไม่ใช่นะ นี่เป็นเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตนี่นะจ๊ะ แต่ในขณะที่เมืองหลวงกำลังเกิดเหตุเพศภัย และเกิดการจราจรวุ่นวายอยู่นั้น ทางกองทัพก็ได้จัดส่ง กองกำลังทหารชุดใหญ่ เข้าไปกวาดล้างกลุ่มของพวกโจรป่า ซึ่งเป็นอดีตพวกทาสที่ปลดแอกตัวเองจากพวกชนชั้นสูง ที่กำลังบุกปล้นเมืองหลวงอยู่นี้ให้ราบคาบ แม้การปะทะกันของกองกำลังทั้งสองฝ่ายจะดูยืดเยื้อและยาวนานก็ตาม แต่ในสุดทางกองทัพก็สามารถจัดการกับกองกำลังของพวกโจรป่า แล้วก็ยึดเมืองหลวงแคว้นกลับคืนมาได้สำเร็จ นี่เนาะ มันยาวไปหรือเปล่าโยเนี่ย ลงรายละเอียดมากไปนิดนึง แต่ถ้าว่าสภาพของเมืองหลวงหลังภัยจลาจลนั้น กลับเต็มไปด้วยซากปรักหักพังและซากศพของประชาชน กับพวกโจรป่าที่ถูกฆ่าตายอยู่เต็มไปหมด ดังนั้นถึงแม้ว่าทางการจะสามารถยึดเมืองหลวง ให้กลับคืนมาได้แล้วก็ตาม แต่พวกประชาชนที่เคยอาศัยอยู่ในเมืองหลวงกลับพากันอพยพและย้ายถิ่นฐานบ้านช่องตน ไปอยู่ที่เมืองอื่นกันหมด พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้เมืองหลวงทั้งเมืองมีสภาพ ไปต่างจากเมืองที่รกร้างเลยนั่นเองนี่นะจ๊ะ ส่วนครอบครัวคุณพ่อของลูกในภพชาตินั้น ภายหลังจากที่ครอบครัวท่านได้อพยพย้ายถิ่นฐาน ไปอยู่ที่แคว้นอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครอบครัวท่านก็เริ่มตั้งหลักตั้งฐานกันใหม่ และเมื่อวันเวลาได้เลื่องเลยผ่านไป ชีวิตของทุกคนในครอบครัวของท่านในภพชาตินั้นก็ เริ่มกลับสู่ภาวะปกติ และก็มีฐานะที่มั่นคงมากขึ้น แต่ถึงกระนั้นแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวของท่านในภพชาตินั้น จะดีขึ้นแล้วก็ตาม แต่ตัวคุณพ่อของลูกในภพชาตินั้นกลับยังคงหดหู่ เสื่องซึม และยังคงจมปลักอยู่กับเรื่องราวเดิมๆและภาพต่างๆที่ทำให้ตัวท่านเป็นทุกข์ใจ อยู่ตลอดเวลา พอเป็นเช่นนี้ตัวคุณพ่อของลูกในภพชาตินั้น จึงได้แต่ดื่มสุราจนเมาไม้ แล้วก็ไม่สนใจใยดีในหน้าที่การงาน หรือเรื่องราวต่างๆในครอบครัวของท่านเลย น้ำเมาก็มี มานานแล้วนะจ๊ะ มาหลายกลับกันมาแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมีแต่เสื่อมลงไปเรื่อยๆ นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นควรจะหยุดดื่มเหล้าแล้วก็เซาสุยา เสียงแม่นนทองธรรมจักรก็ยังเพราะอยู่เนาะ ดีจัง เมื่อบิดามารดาของคุณพ่อของลูกได้พบชาตินั้น แต่เห็นลูกชายสุดเลิฟของพวกท่าน หรือคุณพ่อของลูกในภพชาตินั้น ตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ใจมาเป็นเวลายาวนานเช่นนี้ ตัวท่านก็พยายาม ที่จะดึงใจของคุณพ่อของลูกให้ออกห่างจาก ความทุกข์ใจเหล่านั้น โดยการชักชวนและพาคุณพ่อของลูกไปทำบุญที่วัดแห่งพระพุทธศาสนา แห่งหนึ่งในยุคนั้นนะจ๊ะ ซึ่งในช่วงแรกๆคุณพ่อของลูกในภพชาตินั้น ก็จะตามบิดามารดาของท่านไปทำบุญด้วยความเกรงใจ ชาตินี้ก็มีอย่างนี้เนาะ แต่พอตัวท่านไปถึงที่วัดแล้ว ตัวท่านก็ไม่ค่อยได้ไปร่วมกิจกรรมงานบุญกับบิดามารดาต่างๆท่านสักเท่าไหร่ อย่างยุคนี้ก็นั่งอยู่ในรถนี่เนาะ นั่นก็ไปเดินโตเตกัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะตัวท่านอยากที่จะกลับไปดื่มสุราที่บ้าน มากกว่ามาทำบุญที่วัด โอ้เพลงเมื่อกี้ยังไม่พอนะ อันโนรานี่ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้คุณพ่อของลูกในภพชาตินั้น เริ่มที่จะดื้อและก็ไม่อยากที่จะไปวัดกับบิดามารดาของท่านอีก แต่ถึงกระนั้นบิดามารดาของท่านในภพชาตินั้นก็ยังคง พยายามที่จะชักชวนกึ่งบังคับ ให้ตัวท่านไปสั่งสมบุญร่วมกันกับพวกท่านที่วัดให้ได้ หรือพูดง่ายๆในภาษาปัจจุบันนั่นคือให้ไปทำบุญด้วยตัวเองเพราะบุญนั้น จ้าสาธุ โป้ง โป้ง โป้งรวยจ้า และเมื่อคุณพ่อของลูกในภพชาตินั้นถูกบิดามารดาของท่านรบเร้า หรือชักชวนกึ่งบังคับให้ตัวท่านไปทำบุญเช่นนี้ บ่อยเข้าบ่อยเข้า ในที่สุดท่านก็เกิดความรู้สึกที่อึดอัดและหงุดหงิดใจเป็นอย่างมาก และด้วยความอึดอัดและหงุดหงิดใจนี้เอง จึงทำให้ตัวท่านในภพชาตินั้นได้โพล่ง บอกกับบิดามารดาท่านไปในทำนองที่ว่า ถ้าหากตัวท่านอยากที่จะทำบุญเดี๋ยวตัวท่านก็จะไปทำเอง ก็ไม่มีอะไรใหม่เนาะ
ครับ
ไม่ต้องมาชักชวนหรือมาบังคับให้ตัวท่านไปทำบุญอีก
โอ้
โอ้นี่จะตัดสินใจด้วยตัวเองเนาะ
ครับ
นับแต่นั้นเป็นต้นมาคุณพ่อของลูกในภพชาตินั้น ก็จะทำบุญแบบตามอารมณ์ และตามใจตัวเองเรื่อยมา คือมีอารมณ์ก็ทำ ไม่มีอารมณ์ก็ไม่ทำ เป็นต้นนี่นะจ๊ะ เพราะนั้นบางทีก็รวยบางทีก็ไม่รวยอย่างนี้เนาะสำคัญเนาะ แต่อย่างไรก็ตามบิดามารดาของคุณพ่อลูกในภพชาตินั้น ก็ไม่ลดละความพยายามที่จะทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร ให้กับลูกชายของท่านหรือคุณพ่อลูกในภพชาตินั้น เพราะท่านทั้งสองยังคงประคับประคองให้ลูกชายของท่าน ได้มีโอกาสไปวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมและก็สั่งสมบุญ ทุกๆบุญในพระพุทธศาสนาอย่างตลอดต่อเนื่องเรื่อยมา
สาธุ
ดีจังเห็นไหมจ๊ะ แล้วในที่สุดด้วยความรักและความอดทน รวมทั้งความพยายามที่ท่านทั้งสองอยากที่จะให้เห็นลูกชายของท่าน หรือคุณพ่อของลูกได้ภพชาตินั้นออกห่างจากสุรา และคลายจากเรื่องทุกข์ใจต่างๆให้ได้นี่เอง จึงทำให้คุณพ่อของลูกได้ภพชาตินั้นเกิดความรู้สึกละอายใจ และก็ซึ้งใจในพระคุณของบิดามารดาของท่าน ที่ได้ภาคเพียรพยายามเมตตาชี้นำทางสว่างให้กับตัวท่านตลอดเวลา นี่นะจ๊ะก็ซึ้งใจเป็นอย่างมากเลย เมื่อคุณพ่อของลูกได้ภพชาตินั้นมีความรู้สึกเช่นนี้ เกิดขึ้นมาในใจของท่านแล้วเนี่ย ตัวท่านจึงตัดสินใจหักดิบและเลิกดื่มสุราไปจนตลอดชีวิต
สา
นี่ต้องไปฟังคนระยองเทระเผาลีกันเนาะ กี่ปีมาแล้วฉันเนี่ย
10 ปี
ย่าง10 ปีใช่ไหมจ๊ะ46เนาะ เมื่อถึงคราวที่คุณพ่อของลูกในภพชาตินั้นหมดอายุไข และลาจากโลกนี้ไปแล้ว ด้วยผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ตัวท่านได้สั่งสมเอาไว้ในพระพุทธศาสนา ร่วมกับบิดามารดาของท่านไปจนตลอดชีวิต ในช่วงท้ายๆนี่นะจ๊ะ ก็ได้ส่งผลทำให้ตัวท่านในภพชาตินั้นไม่พลัดไปสู่อบาย
โอ้
และก็ไปบังเกิดใหม่เป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง
โอ้
แต่อย่างไรก็ตามวิบากกรรมปาณาติบาตที่ตัวท่านได้ ไปวิสามัญหรือฆ่าพวกทาสที่พุ่งเข้ามาทำร้ายตัวท่าน กับวิบากกรรมสุราที่ตัวท่านได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ในภพชาติดังกล่าว มันก็ได้ถูกเซตเป็นผังสำเร็จและกลายเป็นวิบากกรรมตามหลักของกฎแห่งกรรม ที่ติดตามตัวท่านนับตั้งแต่ภพชาตินั้นเรื่อยมาเลย ตามทันกันไหมจ๊ะ และด้วยวิบากกรรมมาณาติบาตที่ตัวท่านได้ไปวิสามัญ หรือฆ่าพวกทาสที่พุ่งเข้ามาทำร้ายท่าน กับวิบากกรรมสุราที่ตัวท่านได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ในภพชาติดังกล่าวนี้เอง จึงส่งผลทำให้ในภพชาติต่อๆมา ตัวท่านเกิดมามีปัญหาทางด้านสมองบ้าง หรือมีปัญหาทางด้านสติปัญญาบ้าง อีกทั้งตัวท่านยังต้องมาล้มป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่บริเวณช่องท้องบ้าง หรือไม่ตัวท่านก็ต้องมาถูกทำร้ายที่บริเวณช่องท้อง จนเสียชีวิตก่อนวัยอันควรบ้าง ติดต่อกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตามทันไหมจ๊ะ จบจนกระทั่งมาถึงภพชาติปัจจุบันนี้ เมื่อวิบากกรรมปาณาติบาตและวิบากกรรมสุราที่ตัวท่าน ได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ในภพชาติดังกล่าว ได้ช่องตามมาส่งผลอีกครั้งหนึ่ง จึงเป็นผลทำให้ตัวท่านต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับ และก็ต้องจากลูกๆท่านทุกคนไป ก่อนวัยอันควร ด้วยวัยเพียง70 ปีเหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง โอ้ครูไม่ใหญ่ฟังแล้วหยองเนอะ เพราะครูไม่ใหญ่ก็ <laughs> ครูไม่ใหญ่ใกล้70แล้วเนอะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้คุณพ่อลูกได้ภพชาติปัจจุบันนี้ ไม่ค่อยมีความสนใจในพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังมีศรัทธาที่ไม่ค่อยมั่นคงอย่างที่ควรจะเป็นนั้น น่าเสียดายนะเกิดมาเจอพระพุทธศาสนาและเกิดความรู้สึกเช่นนี้ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะวิบากกรรมที่คุณพ่อของลูก ได้เคยทำบุญแบบตามอารมณ์ และปฏิเสธความปรารถนาดี ที่บิดามารดาท่าน ได้มาชักชวนให้ตัวท่านไปสั่งสมบุญที่วัดในพระพุทธศาสนา แต่ภพชาติดังกล่าวได้ช่องตามมาส่งผลนั่นเอง ตามทันไหมจ๊ะเนี่ย เห็นไหมจ๊ะว่าพฤติกรรมของเรา ทางกายทางวาจา ทางใจเนี่ยจ๊ะ ความพูดคำพูดความคิดการกระทำ ล้วนมีผลทั้งสิ้นไม่ว่าดีหรือชั่วนี่นะจ๊ะ จะอย่างไรก็ตามผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ตัวลูกและลูกๆทุกคน ได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งมาให้กับท่าน ก็ จะไปช่วย ตัดรอนวิบากกรรมดังกล่าวให้ เบาบางเจือจางลงไปได้ คือจากหนักก็เป็นเบา จากเบาก็เป็นหายจากร้ายก็กลายเป็นดี ไม่เพียงแค่นั้น ผลแห่งบุญในพระพุทธศาสนา ที่เธอลูกได้ตั้งใจทุ่มเททำร่วมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ ยังส่งผลทำให้ตัวท่านเกิดความเลื่อมใสศรัทธาใน พระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกด้วย นี่จ๊ะ พ่อแม่ลูกนี่ ถ้าทำบุญให้ซึ่งกันและกันก็จะมีผลเนื่องกันอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ก็ไม่แรงเท่ากับทำด้วยตัวเองนะจ๊ะ แต่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะตัวท่านได้เห็นผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ตัวท่าน ได้สั่งสมและผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ ลูกๆทุกคนของท่านได้ทำและอุทิศส่งมาให้กับท่าน ด้วยตาหรือทิพยจักษุของตัวท่านเองแล้ว ตามทันไหมจ๊ะ โดยเฉพาะการที่ตัวท่านได้แปรเปลี่ยนจากเทพบุตรภูมิเทวาระดับไฮโซ มาเป็นเทพบุตรคนธรรพ์ระดับกลางแห่งสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาแห่งนี้ จากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็ยิ่งทำให้ตัวท่านรู้สึกปลาบปลื้มใจ และอัศจรรย์ใจและก็เชื่อมั่น ในผลแห่งบุญทุกๆบุญมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมเป็นอย่างมาก พอตายไปแล้วก็จะเห็นผลแห่งบุญอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ว่าก็จะพลาดโอกาสที่จะทำบุญด้วยตัวเอง บุญตอนนั้นเป็นที่พึ่งจ้ะ ซึ่งตรงนี้ถือเป็นจุด เริ่มต้นที่สำคัญที่ดีมากๆของท่านเลย เพราะจากจุดเริ่มต้นตรงนี้เนี่ย จะส่งผลทำให้เมื่อถึงคราวที่ตัวท่าน จะต้องละอัตภาพของชาวสวรรค์ มาบังเกิดเป็นมนุษย์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ความรักความศรัทธาและความเชื่อในพระรัตนตรัย ที่มีอยู่ภายในใจของท่าน เมื่อมารวมส่งผลกับผลแห่งบุญทุกๆบุญ ที่ตัวท่านได้เคยสั่งสมเอาไว้ในพระพุทธศาสนา คือช่วงที่ทำก็มีช่วงที่ไม่ทำก็มีเนี่ยจ้ะหรือทำตามอารมณ์ก็มีเนี่ยมันหลายๆช่วงนะจ๊ะ เมื่อมารวม มารวมส่งผลกับผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ตัวท่านได้เคย สั่งสมเอาไว้ในพระพุทธศาสนา และผลแห่งบุญที่ตัวลูกและลูกๆทุกคนของท่าน ได้ทุ่มเทตั้งใจสั่งสม แล้วก็ทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งมาให้กับท่าน ก็จะส่งผลทำให้ในภพชาติต่อไป ตัวท่านก็จะได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา แล้วก็จะมีความเลื่อมใสศรัทธาใน พระพุทธศาสนามากขึ้นไปกว่าภพชาติที่ผ่านๆมาอีกด้วย ดังนั้นเมื่อตัวลูกและลูกๆทุกคน จะต้องตั้งใจสั่งสมบุญทุกๆบุญ แล้วก็ทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้กับ ท่านเทพบุตรคนธรรพ์ระดับกลางหรือคุณพ่อลูก อย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่ผลแห่งบุญทุกๆบุญดังกล่าวจะได้ไปตัดรอนวิบากกรรมดังกล่าวให้เบาบาง เจือจางยิ่งยิ่งขึ้นไป และที่สำคัญที่สุด ท่านเทพบุตรคนธรรพ์ระดับกลางหรือคุณพ่อลูก ก็จะได้มีความสุขอมฤตทิพย์ที่ประณีตยิ่งยิ่งขึ้นไป อีกนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนว่าคำถามข้อต่อไปจะเป็นอะไรนั้น เราก็คงจะต้องอดใจมารอรับฟังกันต่อในวันถัดไปนะจ๊ะ ก็คงเป็นวันจันทร์เนาะ สำหรับวันนี้ธรรมะ is good.